สวัสดีครับอ่าวันนี้พบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้ก็กล้วยนะครับอ่ากล้วยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าขอได้นำกล้วยมาส่งนะครับ กล้วยของคุณแม่ยิวนะครับ ของคุณแม่ยิวนะครับอ่าพ่อควานก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณแม่ยิวเป็นอย่างสูงนะครับอ่าเชือกละ ยี่สิบหวีนะครับสามเชือกก็หกสิบหวีนะครับอ่ากราบขอบพระคุณนะครับพ่อควานขออวยพรนะครับ ไปยังคุณแม่ยิวนะครับ ขอให้คุณแม่ยิวนะครับอ่าและครอบครัวนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้คุณแม่นะครับได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับอ่าความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ผมก็สาธุสาธุนะครับขอให้อ่าบารมีนะครับ ช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพานะครับนำพาคุณแม่ยิวและครอบครัวนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับขอสาธุสาธุนะครับอ่าเดี๋ยวพ่อควานจะให้คุณตาทานก่อนนะครับสักสามหวีนะครับสี่หวีนะครับ ก็จะทยอยให้ทานเรื่อยๆนะครับ จะทยอยให้คุณตาทานเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้ให้ทานครั้งเดียวหมดนะครับ ก็ทยอยให้เรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวพ่อควานให้คุณตาทานก่อนนะครับ แกะยากเทปดิมา ได้แกะยาก โอ้ไม่ใช่เท้า อ่านะครับนู่นนะครับ ให้คุณตาทานนะครับ ก็พ่อควานจะทยอยให้กินให้ทานเรื่อยๆนะครับอ่าต่อไปจะไปให้ น้องอ่าธันวานะครับ ต่อไปนะครับอ่าไปให้น้องธันวานะครับ ก็จะล้างก่อนนะครับจุ่มน้ำล้างก่อนนะครับอ่า ให้น้องธันวาก่อนนะครับสี่หวีนะครับ น้องคำเพงออกมาน้องน้องคำเพงยังอยู่ในป่านะครับ น้องคำเพงนะครับ ตอนนี้น้องคำเพงยังทานไม่ได้นะครับ ยังอ่าร่างกายยังไม่สับอ่ายังไม่หายดีนะครับ อ่าไม่สบายนะครับ ท้องเสียถ่ายท้องนะครับ ยังยังไม่ทานพวกกล้วยพวกอ้อยไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้น้องหายดีนะครับ เดี๋ยวพ่อควานให้ทานนะครับ อ่าครับให้น้องธันวานะครับธันวาก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ น้องธันวานะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณแม่ยิวนะครับ ที่เมตตานะครับ ทีมงานช้างป่านะครับ พ่อควานขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่คุณแม่นะครับ อ่าเมตตานะครับ อ๋อทยอยให้ทานเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับให้น้องทานไปเรื่อยๆนะครับ อ่าธันวาอยู่ฝั่งนี้นะครับน้องธันวา ส่วนอีกเชือกหนึ่งก็อยู่ในป่าฝั่งนู้นนะครับ นะครับ ขอบคุณครับกันเร็วครับไปสวยครับ ครับขอบคุณครับ โอ้ยอร่อยเลยธันวาบอกอร่อยนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่เมตตาผมนะครับธันวานะครับนู่นนะครับทานไปด้วยกับพือหูไปด้วยนะครับ ก็ทยอยทยอยให้ทานนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะทยอยให้ทานนะครับ ทยอยให้ทานเรื่อยๆนะครับให้น้องทานเรื่อยๆอ่าใส่ยาพอดีนะครับได้ใส่ยาด้วยเนาะ ขอบคุณครับนู่นนะครับน้องคำเพงก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับน้องคำเพงนะครับ อยู่ในป่าฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับเดี๋ยวพ่อควานสักพักนะครับพ่อควานจะเอาออกมานะครับ ว่าตอนนี้ก็ให้น้องทานสมุนไพรนะครับทานพวกใบไม้พวกใบไม้กิ่งไม้พวกหญ้านะครับพวกเปลือกไม้นะครับที่เอาน้องเข้าป่าเพราะว่าให้น้องทานพวกใบไม้นะครับแบบพวกสมุนไพรนะครับน้องจะรู้นะครับเวลาน้องไม่สบาย พ่อควานก็จะพาน้อง เข้าป่านะครับเนาะเวลาน้องท้องเสียพ่อควานก็จะให้ให้ยาที่คุณหมอไว้ให้แล้วก็ให้ทานยาที่คุณหมอไว้ให้เสร็จก็ พาเข้าป่า ให้น้องทานสมุนไพรเพราะว่าเราจะเอา กล้วยเอาอ้อยเอาผลมงผลไม้เอาหญ้าให้ทานตอนนี้ไม่ทานนะครับไม่ทาน จะทานพวกใบมงใบไม้พวกกิ่งมงกิ่งไม้นะครับพวก รากไม้พวกเครือนะครับพวกเถาวัลย์นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับไปอย่างคุณแม่ยิวเป็นอย่างสูงนะครับที่คุณแม่นะครับเข้ามาร่วมเมตตานะครับ คุณตาแล้วก็หลานนะครับผมขวัญก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสมทบทุนสร้างบ้านนะครับตอนนี้ก็กำลังสมทบทุนสร้างบ้านให้คุณตาและก็หลานๆนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่อยากร่วมเมตตาก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญได้นะครับ นะครับนี่ครับกำลังสมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้คุณตา แล้วก็หลานๆนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับไปยังคุณแม่ยูนะครับที่เมตตานะครับ ส่งกล้วยมาให้นะครับหกสิบหวีนะครับพ่อควานขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ยิวเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่เมตตานะครับก็ขอให้ คุณแม่ยิวนะครับและครอบครัวนะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้คุณแม่ได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับความไข้ก็อย่าให้มีนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผมก็สาธุสาธุนะขอให้บารมีช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับเทวดาคุ้มครองนะครับบุญนำพานะครับนำพาให้คุณแม่และครอบครัวประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับสาธุสาธุนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับท่านให้เรามาแค่นี้ก็ขอให้ผลบุญนะครับตอบกลับไปหาท่านนะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่านะครับแสนเท่าทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวกล้วยพ่อควานจะทยอยให้ทานเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พ่อควานขออนุญาตจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ